ครับเสียงครับ ครับรอครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็พาน้องภูนะครับผมแม่แม่ครับผมมาเล่นน้ำสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนครับ รอรอครับ โอ้ อยากเล่นน้ำมากเลยนะครับ
ลงแล้วพี่แดงเนี่ยแดงแล้วเนี่ยอันนี้น้ำมันเลย
มาเล่นน้ำนะครับแม่แม่ พามาเล่นน้ำ
พี่แดง
เอ็น นอนลง เหยียบลง นอนลง เหยียบลงนอนลง เอา นิ่ง น้ำก็เย็นเด้ ดูครับวันนี้พาน้องโพมาเล่นน้ำนะครับแม่แม่ ดูลุง เอา นิ่ง เอา นิ่งแล้ว
จับเครื่องเลย หนาวโคตรหนาว
น้ำเย็นมากๆเลยนะครับแม่ๆครับผม หมุนลง <laughs> เอา นิ่ง เอา เอานิ่งตักบนสูงตักเป้าสูง ตักเป้าสูงตัก เป้าสูงเออน่ะตักเป้าสูงตัก ตักเป้าสูงตัก ตักเป้าสูงสูง โอ้นอนลงมุดลง
เห็นกัน
มุดลง มุด มุดลง ตึม น้ำเย็นมากๆเลยนะครับแม่ๆวันนี้พาน้องมาเล่นน้ำนะครับผม แต่ไม่ลงนะครับผมเพราะว่าน้ำเย็นนะครับผมเราก็ จะเล่นอยู่ที่นี่เลยนะครับผม
ไปแล้วเลยนะ ใจมวนเนาะ
นี่ครับ นอนลงเก็บลง นอนลง <laughs> มุดลง มุด
ไรหยองวะ
ทุกข้างหลังทุกข้างหลังนี่นี่
อย่าต้องสั่ง
เอา นอนลงมุดลง มุด นอนลงแก็บลง เอามุดลงมุดลง แก็บลงมุด มุดลง อืม โอ้วันนี้เล่นน้ำ สนุกใหญ่เลยนะครับน้องภู มุดลง
ได้ได้ได้พี่คนจับเจอเนี่ย
มุดลงมุดลงอย่าลง โอ้น้ำลึกนะครับผม ฮะ คือ น้ำเย็นมากเลยนะครับผม นี่เล่นน้ำเสร็จเราก็จะพาน้องนะครับผม ไปกินกล้วยเลยนะครับแม่แม่กล้วยกล้วยสุก ขอบคุณนะครับผมคุณแม่คนรักช้างนะครับผม ที่ท่านให้กล้วยสุกวันนี้ห้า ห้าเครือนะครับผมแม่แม่ครับผม ครับก่อนเร็วครับแม่แม่ก่อนเร็วครับ บอกเอางามๆครับ ครับรอๆครับเสียงก้ม ครับรอๆครับ ครับ ครับ โอ้ เราก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะครับแม่แม่ครับผม
คนลึกเลยเนาะแม่
นี่ครับเดินทางมาบ้านแล้วนะครับผม ดูครับ เป็นถนนนะครับแม่แม่ครับผมเป็นถนนนะครับผม ดู น้ำก็ลดลงแรงมากๆเลยนะครับผม โอ้ดูน้องโพเงินทำอะไรครับผม โอ้ตีน้ำนะครับดูครับ เป็นคอนกรีตนะครับแม่แม่ นี่ นี่เดินทางจะถึงบ้านแล้ว เฮาเฮาเฮา ดูครับสวัสดีกินกล้วยนะครับกล้วยหวานๆนะครับผม จากคุณแม่คนรักช้างนะครับผม วันนี้เราก็ให้น้องกินสามเครือนะครับแม่แม่ ดูครับ ให้กินก่อนสามเครือนะพรุ่งนี้เราค่อยจะให้กินอีกสองเครือนะครับแม่แม่ครับผม ดูครับ เบียร์
สวัสดีค่ะ
ดูครับหลานๆคนเอกนะครับผมมาช่วยกันป้อน กล้วยให้น้องโพนะครับแม่แม่ ดูครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับรอครับ ครับเสียงมือนำมือนำ โอ้เสียงร้องนะครับ ส่งเสียงอยากกินกล้วยหวานๆนะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่คนรักช้างมากๆเลยนะครับผม ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดวางดังสิ่งใดก็ให้ สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่านนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับ ดูครับ อาบน้ำมาอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม กินช้ามากนะครับผม น้องโบนี่กินช้ามากเลยนะครับผม ดูครับน้องเบียร์ก็บังคับนะครับผมวันนี้
บิดกระดาษไม่ติด จับมือ เอา เอาเลยบ่
ดูครับก็เริ่มกินสองเครือแล้วเริ่มอิ่มแล้วนะครับผม ดูครับปล่อยให้น้องกินให้อิ่มเลยนะครับผมวันนี้จะได้นอน แต่หัวค่ำเลยนะครับถ้าน้องได้กินอิ่มอย่างนี้นะครับผมนอนแต่หัวค่ำเลยนะครับแม่แม่ ดูครับโอ้โห ดูครับ ยังไม่หมดนะครับแม่ๆครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพธิ์เงินด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ